สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การขอจัดเมนูแซ่บๆนะคะ อีกหนึ่งเมนูเลย วันนี้จะเป็นแกงส้มถั่วฝักยาวกับหมูสับค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบของเรานะคะพี่การได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับจะทำแกงส้มนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูแซ่บๆจัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับแรกก็คือพริกแห้งพี่ การได้แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ หอมแดงค่ะ หอมแดงจีนนะคะ1ถ้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกะปิค่ะ กะปิแท้จากระนองนะคะ เป็นกะปิกุ้งนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นน้ำปลาแท้อย่างดีนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น น้ำมะขามเปียกนะคะ1ถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีของเด็ดนะคะมะนาว1ลูกกับผักชี1ต้นนะคะ ตามด้วยนะคะหมูเนื้อแดงบดนะคะ300 กรัมนะคะ แล้วก็เป็นถั่วนะคะถั่วฝักยาวจากสวนของเราเองนะคะ500 กรัมหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็จัดการทำแกงส้มเลยค่ะ เอาหอมแดงใส่โถปั่นนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยพริกแห้งค่ะ นี่พริกแห้งพี่การก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะตามด้วยกะปิค่ะ แล้วก็ใส่น้ำช่วยในการปั่นนะคะนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการปั่นเลยค่ะเราใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะ เวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายๆเสร็จแล้วก็ไปทำการปั่นเลยค่ะ ปั่นเครื่องแกงส้มของเราให้แหลกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่การก็จะเอามาใส่ในหม้อนะคะ แหลกได้ที่แล้วก็ตั้งหม้อนะคะเอาหม้อตั้งเตานะคะแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราปั่นไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะแล้วก็เติมน้ำไป สักประมาณรวมๆกันแล้วก็ประมาณสัก1 ลิตรนะคะ พอพี่การใส่น้ำเรียบร้อยแล้วพอสมควรประมาณสัก1 ลิตรนะคะเพื่อนๆใส่ประมาณสัก1 ลิตรนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ต้นผักชีของเราลงไปเลยค่ะวันนี้ก็ใส่ไป 1-2 ต้นก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ต้นใหญ่ก็ใส่ต้นเดียวก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะรอให้เขาเดือดนะคะเขาเดือดได้ที่เสร็จแล้วเราก็ ใส่เครื่องปรุงใส่หมูสับของเราลงไปเลยค่ะ ก็ปั้นหมูนะคะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็จัดเลยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้ถ้าเราใส่ปลาลงไป ก็อาจจะมีก้างปลาเดี๋ยวจะติดคอนะคะกุ้งก็อาจจะเบื่ออันนี้เราก็มาดัดแปลงเป็นหมูสับนะคะทานง่ายๆค่ะ เดี๋ยวพอเนื้อหมูสุกได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวสดๆของเราเลยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาสักครู่นะคะรอเขาเดือดอีกคู่หนึ่งเราก็ใส่ส้มมะขามเปียกลงไปนะคะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวพอเดือดได้ที่แล้วนะคะสุกได้แล้วเราก็ใส่ส้มมะขามเปียกลงไปค่ะ ส่วน มะนาวนะคะเราก็ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายจะทำให้รสชาติของแกงส้มกลมกล่อมแล้วก็สดทาเวลาเราทานเราจะรู้สึกว่าสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ รสก็จะเปลี่ยนเลยค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับของพี่การนะคะ เพื่อนๆจัดเลยค่ะ อร่อยจริงๆเราก็ปิดฝานะคะเราบีบมะนาวลงไป จะหอมกลิ่นมะนาวค่ะ เวลาทานแล้วรู้สึกว่าชุ่มคอ หนึ่งลูกโตๆนะคะบีบลงไปเลยค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็คลุกคนนะคะให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยเห็นไหมคะน่าทานไหมคะ สุดๆเลยค่ะนี่ต้องแถมไข่เจียวสักหนึ่งจาน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เอาถ้วยมาตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ หมูสับก้อนโตๆนะคะถั่วฝักยาวกรอบๆ จัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ถั่วฝักยาวจากสวนของพี่การเอง นี่ขนาดปลูกไว้แค่5ต้นเองนะคะเก็บได้ตั้งขนาดนี้เลย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะแกงส้มถั่วฝักยาวหมูสับของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ